จุดเริ่มต้นมาจากความดำริของหลวงพ่อเจ้าอาวาส ซึ่งท่านมีความดำริว่าอยากจะให้ทางวัดทางโรงเรียนเนี่ย ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการปลูกพืชผัก ปลอดสารพิษเพื่อ นำไปเป็นภัตตาหารเพลถวายแด่พระสงฆ์สามเณร วัตถุประสงค์ก็เพื่อหนึ่งก็คือ ให้นักเรียนและก็พระสงฆ์สามเณรนั้นได้มีพืชผักที่ปลอดสารพิษ ไว้บริโภคไว้ขบฉันประการที่สองก็คือเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ประการที่สามเพื่อเป็นการสร้างทักษะชีวิตให้กับพระสงฆ์สามเณร สร้างทักษะสัมมาชีพให้เกิดประโยชน์กับสามเณรที่เรียนจบแล้วสามารถที่จะไปต่อยอดแล้วก็ช่วยเหลือทางครอบครัวได้นี่คือวัตถุประสงค์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือปลอดภัยนะปลอดภัยในเรื่องของ การมีสุขภาพที่ดีนะตรงนี้เน้นนะเน้นหนักมากเนื่องจากว่าอยากจะให้พระสงฆ์สามเณรนั้นเป็นแบบอย่างของสังคมว่าให้มีสุขภาพที่ดีเพราะใส่ใจในเรื่องของการขบฉันการบริโภคอาจจะเริญพรนะ ในแปลงเกษตรทั้งหมดก็จะเป็นพืชผักสวนครัวโดยเฉพาะพืชผักพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นบวบเหลี่ยมไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นมะเขือแล้วก็ถั่วฝักยาว ซึ่งมีผักพื้นบ้านที่ ในท้องที่หลายๆท้องที่ไม่มีก็คือเรื่องของผักแซวหรือผักแซวนะก็เอามาบริโภคเป็นอาหารได้ และที่สำคัญก็คือตะไคร้ มีในเรื่องของถั่วพูอย่างเงี้ยก็อาจจะช่วงนี้อาจจะหมดไปตามฤดูกาลเพราะว่าได้ปลูกแล้วก็นำมาทำเป็นภัตตาหารเพลทุกวันนะเจริญพร เบื้องต้นทางวัดก็จะขอเป็น โมเดล หรือเป็นแบบอย่างของชุมชนก่อน โดยเริ่มต้นลงมือทำที่ชุมที่วัดก่อน แล้วทีนี้ก็จะ เป็นจุดศูนย์กลางของชุมชนให้ชุมชนได้มาเรียนรู้ ได้มาศึกษา สามารถที่จะนำไปต่อยอดขยายผลในโอกาสต่อไป เพราะเนื่องจากว่าถ้าไม่มีแบบอย่างไม่มีต้นแบบให้เขาได้เห็นได้ศึกษา ได้ดูแล้ว เขาก็อาจจะยังมีความเชื่อแบบเดิมๆนั่นก็คือ อาจจะมองเห็นผลของผลผลิตนั้น อาจจะไม่ได้ดังนั้นให้ชุมชนได้มาเรียนรู้แล้วนำไปขยายต่อยอดกับชุมชน พร้อมทั้งทางวัดก็จะไป ร่วมด้วยช่วยกันให้คำแนะนำให้คำบอกกล่าว พร้อมที่จะสนับสนุนให้ชุมชนได้อยู่กันอย่างมีความสุขและก็พัฒนาแบบยั่งยืนในโอกาสต่อไปเจริญพรนะ
เป็นภาษาของธรรมชาติที่สอนโดยธรรมชาติ ก็ให้ให้เขาอย่างนี้ครับ พยายามให้พูดคุย